ป๊าป๊า
พาไปไหน
พี่โบ จะพาพวกเธอไป
พาไปแอบหมาป่าใช่ไหม
ให้
แล้วเราต้องทำอะไรก่อน
ปิดไฟ
ปิดไฟ เดี๋ยวก่อนสิ เราทำถ้ำก่อนได้หรือเปล่า
ให้
มา เรามาช่วยกันเร็ว โอ้โห ทำไมพี่อั่งเปามีเพื่อนเยอะแยะจัง แสดงว่าเป็นเด็กดีใช่ไหม ใช่ไหมลูก โอ้โห กินนม เอา มา มา ป๊าป๊า ป๊าป๊าทำ เอา ป๊าป๊าทำ ป๊าป๊าทำบ้านก่อน โอ้โห เอา ทำบ้านให้เด็กดีก่อน มีเพื่อนเยอะแยะเลยอะเราอะ ข้าคือหมาน้อยชิบะ ขอนอนด้วยได้ไหมครับ
ได้
ได้ หมาน้อยชิบะ แล้ว ข้าคือไดโนเสาร์ทีเร็กนอนด้วยได้ไหม ได้ไหมครับ ทุกคนนอนด้วยได้ไหมครับ โอ้โห ดูเพื่อนพี่อั่งเปาเยอะมากเลย มีหมาน้อย มีเป็ดน้อย มีอะไรอีกกระต่ายน้อย มีไดโนเสาร์ด้วย นอนด้วย นอนด้วย โอ้โห นอนด้วยเยอะแยะเลย เอา มีหมูน้อยด้วย อ่ะ โอ้โห ทุกคนนอนกับพี่อั่งเปาหมดเลย โอ้โห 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 นอนหลับฝันดียัง นอนหลับฝันดียังแบบเนี้ย
ตอนนี้แล้ว
ฝันดีแล้ว โอเค โอเค